เราชอบใช้คอมมั้งแต่แรกนู้นเราเข้าใจสิ่งที่มึงแรงเวอร์เรียกว่าเผื่อเนอะ แต่เรามึงก็รู้เลยว่าเราวันชอบแต่สิ่งที่เราชอบมัน เราชอบใช้คอมพิวเตอร์เราชอบเที่ยวเขียนโปรแกรมเที่ยว ทำนู่นทำนี่ของเราจากคอมแต่สิ่งที่เราชอบมันไม่สามารถจะทำเป็นเงินได้ เราก็เลยมาอยู่จุดจุดนี้มึงบอกว่าใช้เราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นมากกว่ามากกว่า แค่มาเป็นคนสวนมาเป็นชาวสวนเราเห็นด้วยเบื่อเนอะ แต่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มีหนทางเราต้องมีต้นทุนของเราก่อนเรา เราต้อง รู้จักยืน เราต้องรู้จักหาช่องทางของเราให้ได้ก่อนนั่นแหละเราถึงจะสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้แต่ณเวลานี้ คือ เรามันเป็นศูนย์เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ อืมเราต้องมา นับหนึ่งกับตรงนี้เรากำลังหาช่องทางอยู่เพื่อนว่าเราว่าเราจะทำไรให้มัน ได้ตังมาเพราะตอนนี้รายได้เราเป็นศูนย์มาเกือบสองปีแล้วนะเอาเรามาแล ไอ้นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้มึงเห็นไหมไอ้ไอ้ตัวหนังสือที่เห็นพวกนี้เขาเรียกว่าโค้ด ซึ่งมันจะทำของพวกนี้ขึ้นมา อันนี้เว็บไซต์ถ้าหากว่ามึงกดตามนี้ในเว็บเบราว์เซอร์ของมึง นะ c southern dot com มันก็จะพามาหน้านี้มึงจำรูปนี้ได้ไหม ที่เราไปกรุงเทพกันนั้นที่เราไปท่ายกันนั้น ในรถเก๋งนั้นไปด้วยจ้าอะไรแล้วเราจำไม่ได้ เราตอนนี้เรามีสามเว็บไซต์แล้ว นะ มีเว็บไซต์นี้ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันเพราะคนคนเขียนเป็นคนคนเดียวกันคือเราเป็นคนเขียน เราสามารถจะเขียนอะไรก็ได้ในนี้ ถ้าหากว่าเราอยากที่เขียนอะไรได้เราสามารถจะเขียนอะไรมาได้ตรงนี้เราสามารถจะล็อกอินได้เราสามารถ คือเราเป็นแอดมินของไอ้นี่เราสามารถที่ล็อกอินเข้าไปได้ อันนี้ก็เหมือนกันซึ่งอันนี้อีกเว็บไซต์หนึ่ง อันนี้พิมพ์ว่า farook phuket dot com ก็จะได้หน้านี้มาเลยอันนี้เราก็ทำทำเองเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าเรารู้เรื่องพวกนี้เราสามารถประกอบคอมได้เราสามารถซ่อมได้ ไม่ว่าที่เป็นอาการไหนถ้าหากว่ามันเสียที่ซอฟต์แวร์หรือว่ามันเสียที่ฮาร์ดแวร์เราทำได้เพียง อืมแต่ก็เหมือนที่เราบอกนะเลยว่าความรู้ของเรานั้นมันไม่มีกระดาษแผ่นนั้นนะมาการันตีว่าเรารู้อะไร เราทำอะไรได้มั่งอะไรอะไรประมาณนั้นและไม่มีใครยอมรับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากสิ่งที่ว่าเล็กๆที่เราสามารถทำได้ก่อนก่อนที่ที่ไปถึงในจุด ในสิ่งที่มันใหญ่กว่านั้น อืมเพราะฉะนั้น เรายังไม่รู้เลยเรายังเบิดแปดด้านอยู่เลยตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร แต่ว่า เห็นเห็นนั้น เห็นเห็นที่ที่เห็นเห็นอยู่แล้วอันนี้ หาวิธีทำปื้อได้ให้มันมีรายได้เข้ามาก่อนนะตอนนี้ทำอะไรก็ได้มันจะได้มาวันหนึ่งเก้าบาทยี่บาทก็จำเป็นต้องทำ เหมือนที่เราบอกมึงที่ว่าที่ว่าแรงกัน ลองเปิดเข้าไปเลย เว็บไซต์เนี่ย ถึงกะต่อไปถ้าหากว่าเรามีอะไรๆที่มันสามารถขายได้เราก็สามารถที่จะทำระบบขึ้นมาระบบหนึ่ง ที่เป็นการขายของออนไลน์โดยใช้ระบบของเราเองเราไม่ต้องไปใช้ Facebook อะไรประมาณนี้ นะรู้แล้วว่า Facebook มันฟรีแต่มันไม่ได้ฟรีตลอดไปและมันก็มีแต่ข้อมูลขยะที่เราไม่ได้ต้องการเลยใน Facebook นั้น เราไม่ชอบไอ้ไม่ ส่วนมากเลยเนื้อหาส่วนมากเลยที่เราเลือกที่จะปิดกั้นไม่ให้ไม่ไม่ให้เห็นไม่ให้มันชูที่หน้าจอของเราเพราะว่า มึงถ้าหากว่ามึงเปิดไปเลยใน Facebook มึงเล่นเนื้อหาที่ว่าเขาเอาเอามาโชว์ส่วนมาก ที่ว่าไม่ใช่มาจาก เพื่อนในเนี้ยมีกะเอหมดบางทีก็เป็นโฆษณาอะไร เราไม่อยากเราไม่อยากตีแลเราไม่อยากตีเห็นไอ้ของพวกนี้พอเราไม่พอเราไม่สนใจ อะไรพะนั้นนะ แล้วถึงอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามึงอยากตี ให้มัน คนเห็นมากๆมึงก็จ่ายตังค์ซื้อมึงก็จ่ายตังค์ซื้อโฆษณาในนี้มึงเสีย เอ่อห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรแบบนั้นมันก็ทำโฆษณาให้มันเป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นการตลาดที่ดีวันหนึ่งเราก็ต้องใช้ มันตรงนี้แต่ ก่อนที่ว่าเราที่ลงทุนทำอะไรได้ไปนั้นไม่ใช่ว่าห้าบาทยี่สิบบาทแล้วเราคิดไม่ใช่ เราต้องเราต้องคิดแลรอบคอบก่อนว่าเพราะว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาว มันไม่ได้พุดๆแล้วคิดที่ทำทำทำเลิกๆมันก็ไม่ไม่มีทางสำเร็จได้เลย ไม่มีทางประสบความสำเร็จไปได้เลย เพราะนั้นมันต้องเป็นวิธีคิดที่เป็นกระบวนการ บางที่บางที่ถ้าว่าถ้าว่าเราเห็นในในโพสต์ในเนี้ยถ้าถ้าว่าพบใครแต่ว่าเห็นโพสต์เรื่องเกี่ยวกับการเมืองนี้ เราจะลบไปเลยเราจะบล็อกไม่ให้เห็นไปเลยเพราะว่าตัวเราส่วนตัวเรานะความคิดส่วนตัวเราเรื่องการเมืองใช้และเราจำเป็นต้องรู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเพื่อน เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วใครเป็นนายกเราก็จนเท่าเดิมถูกไหมเราเลยเราเลยไม่ขายสนใจตรงนี้อ่าถ้าสมมติว่าบางคนเขาไม่ชอบนายกนี้ ก็ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมันยังใช่ไหมการเลือกตั้งมันยังพอทีหลังเพราะว่าไอ้คนนี้ลงสมัครคนนี้พรรคนี้พวกนี้สมัครก็อย่าไปเลือกมันไปเลือกคนที่อื่นที่ว่าเราชอบเสียอะไรประมาณนั้น นะหาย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 เรื่องพนัน ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้สนเลยเรื่องบ้านการเมืองเราก็สนนั่นแหละแต่ว่าเราถือว่าของพวกเนี้ยมันไกลตัวเราเกินไป แล้วก็ เราก็เลย เฉยๆไปใครมาแรงไรนี่นี่เราก็อย่างดีเราก็ยิ้มใส่นะ เพราะว่าเราก็บอกเราทำไม่รู้ไปเสีย ถ้ามันเป็นพวกข้อกุ้งข้อความโฆษณาอะไรเราก็เลือกแต่ที่ ปิดกันไป แต่ว่าโดยส่วนมากเลยเราไม่เราจะไม่ใช้เลย Facebook เราไม่ค่อยใช้เลย แกเห็นเลยว่าเราไม่ค่อยได้ล็อกอินเลย อืมนอกจากว่าที่คุยกับมึงที่ที่อะไรมันนะ ถ้าหากว่ามึงตีแลกโค้ด ถ้าสมมุติว่ามึงตีแลกโค้ดพวกนี้ โค้ดพวกนี้มันอยู่ใน GitHub ที่เราโพสต์เอาไว้ เข้าไปตรงนี้ github ดอท คอม ไอ้นี่เป็นโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเองทั้งพี่ โค้ดบางส่วนที่ว่าทำเว็บไซต์ก็เราก็ไปลอกโค้ดเผื่อนมามั่ง แต่ว่าเราก็เอามาดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของเราทำของเราใช้พวกโค้ดสำเร็จรูปที่ว่าไม่ใช่เป็นแบบนู้นเขาเรียกว่า framework ใช้พวกนี้มามาเขียนเหมือนกัน ลองเข้าลองเข้าไปเลยได้ ถึงการตอนเนี้ย ตอนนี้เราใช้ Linux อยู่ อันนี้คือระบบ Linux ไอ้นี้ไอ้นี้เราทำให้เลยแบบเจ๋งๆไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแล็ปท็อปมันยังอยู่จอเดียวถ้าหากว่ายังอยู่สองจอเราสามารถสลับจอไปมาได้เวลาทำวิดีโอมันจะแล่เป็นโปรมากกว่านี้ อันนี้มันแบบเด็กๆอะใครๆก็ทำใครๆก็ทำเล่นได้ อะไรประมาณนี้